แต่แม่ก็แนะนำว่าถ้าลูกเดือดร้อนทรัพย์ให้ลูกเข้าฌาน คือภาวนาทีทีพอใจสงบก็อธิษฐานบารมีนึกถึงบุญเก่า บุญใดที่เคยสั่งสมมาเคยฝากกับใครไว้บ้าง คือเราก็ต้องเคย ทำมาพอแหละแต่ว่ากำลังของจิตเราอ่ะมันกด เอ ที เอ็ม ได้ไหม นั่นแหละสำคัญที่สุดเลยลูก เพราะฉะนั้นจิตที่มีเมตตาให้อภัยกับผู้ที่คิดผิดพูดผิดทำผิดกับเราอ่ะมันจะมีกำลังมีตบะเขาเรียกว่ามีฤทธิ์ทางใจ งั้นถ้าลูกมีฤทธิ์ทางใจลูกก็สามารถที่จะ เข้าฌานได้ง่ายแล้วก็ไวมากแต่คนที่ขี้โกรธขี้โมโหชอบเพ่งโทษคนอื่นพวกนี้ปฏิบัติเข้าฌานยาก สองได้ก็มักจะเป็นมิจฉาทิฏฐิมากกว่าที่จะเป็นสัมมาทิฏฐิเพราะว่าเชื้อมันมาจากบาปอกุศลมันก็เปรียบเหมือนเอ่อน้ำที่ไม่สะอาดแล้วก็ไปแช่ช่องฟิตนะลูกพอออกมาเนี่ย คนที่ตาดีเขาก็ไม่กินหรอกใช่ไหมพอเห็นอยู่ว่าโอ้น้ำแข็งนี้สกปรกมันมีอะไรอยู่ข้างใน เช่นเดียวกันกับน้ำที่กรองดีแล้วกรองหลายชั้นแล้วเอาไปใส่ช่องฟิต เป็นน้ำแข็งพอออกมาคนที่ตาดีก็ต้องมองเห็นว่าโอ้นี่น้ำนี้น้ำแข็งนี้สะอาด ทานแล้วปลอดภัยก็จะกล้าทานน้ำแข็งเพราะนั้นน้ำแข็งเนี่ยมันก็มีสองด้านก็คือน้ำแข็งที่มาจากน้ำที่ยังไม่สะอาดกับน้ำที่ สะอาดแล้ว แต่คนที่รู้คือคนที่ตาไม่บอดฉันใดก็คือผู้ที่มีดวงตาเห็นธรรมแล้วเช่นพระโสดาบันเป็นต้นก็จะเริ่มมองจิตออกอ่านจิตออกว่าเอออกุศลเกิดอีกแล้วนะเรานะนี่ก็ไม่มีปัญญาแล้วมันก็เลยเริ่มอ่านจิตออกบอกจิตได้ว่ากุศลเกิดหรืออกุศลเกิด